กลับมาจาก ตาดนางนีแล้วก็มา เล่นน้ำ ลำธารข้างๆที่พักกัน ส่วนเต็นท์ ส่วนเปนี่ก็เป็นของป่าเทพนะครับป่าเทพกลาง ริมน้ำเลยโอ้ฝนตกหนักครับ อันนี้ก็เป็นลำธารริมที่พักนะครับ อาบน้ำ แปรงฟัน <laughs> โอ้กำลังมัน นี่คือตรงแคมป์นะครับเดินลงมานิดเดียวก็จะเป็นลำธารแล้ว น้ำตกนี้ไม่ลื่นนะครับหินเดิน สบายสบายไม่ลื่น มี ลำธารด้านบนด้วย ก็จะมีลำธารสองสายนะไหลมาบรรจบกันนะ นี่ก็จะเป็นแคมป์กลางนะครับ ตรงนี้ก็เมื่อคืนก็ป่าเทพก็ผูกเปนอนตรงนี้นะครับ คนเดียว